บอกเลยนะครับ
เนี่ยสังสรรค์มีคนถาม
เนี่ยพ่อ
เพราะว่าอยู่แต่ไปบอกแบบไปเลยแบบบอกไปเลยมันใหญ่คน
เออพ่อไป พ่อลูกยังแม่วันหนู พูดอะไรประมาณนี้ เออ มันแต่ว่าจะเจอถึงเวลา
ตัวแบบเต็มมันก็ได้ออกคอนเสิร์ตนะช่วงนี้แบบ
อยากที่ไหน
ท้ายมันอยู่
ขอบคุณครับ นั่งเดินทางหน่อย
เออใช่ใช่ใช่
วันนี้น้องหมีก็จะได้ร้องเพลงด้วยนะครับผม โอ้
เตรียมครับอีหลาเตรียม
เดินทางที่หลาหน่อยมาใส่ยิ่ง
พี่น้อง
ไปคือพ่อกระเซ็นสูงก็ทุกคน
ถ่ายคลิปนี้ครับ วันที่31นะครับ
พ่อเบิ่งนะ
31นะครับสิงหาคม
มันเท่บ่หรือ
เพิ่มหรือว่าครับ ไปได้นะครับซื้อบัตรออนไลน์
โอ้โหผมงูเหลี่ยมบ่เนี่ย ได้ได้อีหลาอีหลาเส้นเส้นนี่ไอ้ในลูก ไปกับอุ้งได้เลยนะครับเดี๋ยว
ถ่ายรูปได้ไหมครับ รบกวนถ่ายรูปได้ไหมครับ
คุณได้เสียงเข้ามาเลยนะครับ กับหาที่นั่งได้เลยนะครับ